สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ละค่ะวิธีคลายร้อนในช่วงสงกรานต์ของฝนนะคะ มาอยู่ที่นี่เลย
จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่ละค่ะหนีร้อนมาหาทะเลกันนิดนึงเนาะแน่นอนว่ามาทริปนี้ไม่ได้มาคนเดียวหรอกค่ะ ก็ต้องมากับคุณสามี มาเป็นตากล้องให้ด้วยค่ะทริปนี้ พอมาเดินเล่นที่ริมหาดก็นี่เลย เจอน้องหมาทะเล น่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยล่ะค่ะนี่โชว์ตัวโอ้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 โห มาโชว์ตัวหน้ากล้องเลยจ้า เสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่ห้องพักของเรากันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าทริปนี้ตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนแบบเต็มที่เลย ขอมาว่ายน้ำกันสักนิดนึง ก่อนที่จะไปเดินเล่นในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ เข้ามาในเมืองภูเก็ตกันต่อเลยค่ะ พอมาถึงนะคะที่แรกที่มาคือคุณจี๊ดยอดผักค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นร้านราดหน้าเจ้าดังของเมืองภูเก็ตเขาเลย มาถึงก็ขอสั่งก่อนเลยค่ะ เพราะว่าหิวแล้ว ระหว่างรอราดหน้านะคะ ก็นี่เลยป้อนขนมถ้วยให้คุณสามีเขานิดนึง ทานกันไปหวานเบาๆ แล้วราดหน้าก็มาพอดีเลยค่ะ โอ้โห กุ้งตัวโตๆ ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ แถมปลานี่ก็ทอดก่อนด้วยอร่อยมากเลยค่ะ ผัดซีอิ๊วที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ พอเสร็จแล้วก็ไปเดินชมเมืองกันต่อค่ะ ไปที่นี่เลย โรงแรมออนออนไม่ได้พักที่นี่แต่ว่าเขาก็อนุญาตให้เราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อในเมืองค่ะ มาเลย ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม เดินไปสักพักเริ่มหิวค่ะ search Google แล้วก็มาที่นี่เลย โอเอ๋วเจ้าเก่า ก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในซอย แต่ว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิมค่ะ มาภูเก็ตทั้งทีก็ต้องทานโอเอ๋วซะหน่อยค่ะ แหมเดินร้อนๆแบบนี้พอได้ชิมเข้าไปแล้วมันชื่นใจจริงๆ ก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆน้ำแข็งใสนะคะ แต่จะมีโอเอ๋วอยู่ด้านใน และนี่ก็ตัวจริงเลยค่ะ แอบนั่งทานข้างถนนนิดนึง พักเสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวกันต่อได้เลย และแน่นอนว่าจะมาเดินคนเดียวได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อคุณสามีมาด้วย เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอร้านน่ารักที่มีขนมชื่อแปลกหน้าตาน่ารักแบบนี้ให้เห็นกันเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เดินเล่นกันในเมืองพออิ่มแล้ว ไปกันต่อเลยค่ะ เสื่อผืนหมอนใบ จิบเสาวรสเย็นๆ ชมพระอาทิตย์ตกดินไป แค่นี้ล่ะค่ะ ความสุขแล้ว
และนี่นะคะก็คือหนึ่งวันพักร้อนคลายร้อนของฝนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมานะคะ ก็ตามมาได้เลยที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะ ไทยเที่ยวไทยช่วยกันนะคะ